เรียกว่าเป็นคดีดังระดับประเทศเลยก็ว่าได้ที่ใครๆก็ให้ความสนใจนะคะ ว่าคดีนี้จะจบลงอย่างไรสำหรับคดีของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาและก็เสียชีวิตในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ผู้จัดการและแซนเพื่อนบนเรือออกมาชี้แจงว่าแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือโดยจับขาแซนไว้แต่มีจังหวะพลาดทำให้พลัดตกลงไป ล่าสุดหมอของขวัญได้โพสต์อินสตาแกรมตั้งข้อสงสัยว่าเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาทีแซนยังนั่งหันหน้าและขาก็ต้องไปหน้าเรือ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีอะไรทำให้แซนปรับเบาะไปนั่งหันหน้าไปหลังเรือแล้วสโมสามารถจับขาได้แค่คำถามนะคะไม่ได้พูดอะไร แฮชแท็ก แตงโม แฮชแท็ก แซน แฮชแท็ก กระติก แฮชแท็ก ไฮโซปอ แฮชแท็ก หยุดพูดไม่ได้หยุดสืบ แฮชแท็ก แตงโมต้องไม่ตายฟรีที่ดูรายการมาคือเบาะมันต้องปรับถ้าจะนั่งหันหน้าไปด้านหลังนะคะแล้วมันจะพอดีเวลาขนาดนั้นเลยเหรอต่อมานะคะทางด้านของแซนวิสาพัฒน์ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่ารูปนี้ถ่ายก่อนพับเบาะค่ะหมอแคทพอดีลมแรงคอนแทคเลนส์แห้งเลยเปลี่ยนอิริยาบถให้สบายขึ้นทางด้านของหมอของขวัญนะคะก็ได้ตั้งคำถามต่อว่าแล้วหนูพับเบาะแล้วนั่งไปด้านหลังพอดีเป๊ะๆในไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก่อนเกิดเหตุเหรอคะทางด้านแซนก็ไม่ได้มาตอบแต่อย่างใดนะคะ